อ่ะ เบิ่งครับพี่น้อง นี่คือกล้วยพันธุ์คาวาดิสนะครับ โอ้โห เบิ่งนะครับ หวีใหญ่ๆ เลยครับ นี่ หลายคนอาจสิถามว่า มีแนวบ่ มีหน่อบ่ ว่าซั่น มีอยู่ครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ย สิขยายพันธุ์ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 100 หน่อนี่ล่ะ สิขยายพันธุ์ให้เต็มสวนเลยนะครับ สำหรับกล้วยหอมพันธุ์คาวาดิสนะครับ เบิ่ง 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือคักแท้ หวีใหญ่ๆ นะครับ หวีแบบนี้ลุงโตเคยซื้อมาไหว้ศาลนะครับ หวีละ 120 บาทนะ อยู่แถวโพนพิสัยนี่เพิ่นสิขายหวีหนึ่งอย่างต่ำๆ ก็ 80 บาทถึง 100 บาท คุณนายทีบอกว่าบ่เอาปานนั้นว่าซั่น เอาหวีละ 60 บาทพอ <laughs> โอ้ย นะครับ อ่ะ พี่น้อง สวยงาม